วักขะสังโฆวายะปฏิปันโนปะขาวตัวสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนปะขาวตัวสาวกสังโฆะตีทังจตาริปุริสาโยกานิอัตตาปุริสาโุคาลาเอสปะขาวตัวสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทาินายโยอัญชาเลคารานิโยอนุตตรังคุญยาเขตังโลกัสสตติ มัฟินียมมิตาสาวุทันตังคริเมฆารังอุทิตาควราสเศนามางตานาทิธรรมมัฟิจนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวะปวตุเตชยมังคารานิอาราติเรกามปิโยชิตาสาวะรันติงโพรรมปนาระวะกามาขมาาตทะยาขังขันเตสุทันตวิจินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวะปวตุเตชยมังคารานิ นาราคิเรนขจาวรังอติมาตะโพตังทาวาจิจากมาชเนีวสุตารุนันตัง ตามผุ้เสกบิจินาคิตวามุนินทวตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิโอติตตมกรกมติหาทัสสารุนันตังทาวันติโยชนปัทถังปุริมาลาวันตังยหตีปิสังกตมโนคิตวามุนินทวตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลลานิตาวานะคาธรรมดารังยิวขาปิณิยาจินายโทจรรมชนังชนกกายมา

ยมังคลานินันโทปานจัปุจการวิโพธามหิติปุเตนะเถระปุจเกนัธรรมะปยัญตัวเอนนโตปเจสวิตินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวุตเตชะยมังคลานิโตคาหิวิปุจเกนัสุตัสสังธรรมรังมังวิโสทิจุติเมติภะกาบิตาหนังยานาคาเตนัวิตินาชิตวามุนินโทรันเตชะสาภาวุ สเตชัยมังคลานีเตตาบิพัตชัยมังคลาอาทะคาทาโยวาจโนมาินทิเนศรตเอมันเตนิทวานะเนกวิวิธานิจุปตะวานิโมคังสุขามาธิกาไวยะรอวาสนาโย กาลนิโกนาายะสัพปานินางปุเรตวะปารมิสัพปะตโตสัมปวิโมกขะมังเอเตนะสัจวะเตนะหุตเตชยมังคะังชยันโตุโพธิยาโมเรสาขญาณนันติวัตโนเอวังตะวังวิชโยโหุยัญชยานจุชยมังคะเรอะปนาจิตปันังเกษีเสปตะมิภูมิคะเรอภิเสกเกษ

ข้าวุปัสเมนโตเตชะกัตตวะตัมมาราตนะโอสัาถุตัมมวรังปาริราหูปสัมมานังธรรมะทิเคนะสุตินานันสันตุปัสสวะสัพเพพยาข้วุปัสเมนโตเตชะกัตตวะสังขาราจนะโมสัาถุตัมมวรังอาหุนายังอาหุนาย์ธรรมะติเกนะสุตินานันสันตุปัสสาวะสัพเพ เทตุเทนตุนิมิตตัอาวมังรันจโยจามะาโพสกุณาสัตปะปะราหตุสุภินังอาันตังมทามุปาเวนาวินาสเมตุยันตุนิมิตตังอาวะมังครันจโยจามนาโพสกุณาสัตัปะปะราหตัสุภินังอาันตังมามานุภาเวนาวินาสเมตุยันตุนิมิตตังอาวะมังค์รันจ Eo a txamanakos akoulasazato Pa pa kaotos o pinamakantan Sampan o pawe na भावेन समसङ्खानुभावेन गोतरतनङ्गं मरतनं शङ्करतनं रतनानङ्गानुभावेन चतुराशीति समाशतं कन्थानुभावेन पितकान्तयानुभावेन शाभ्यते लोका साध्ये देभया शाप्यते अन्तराया शाभ्यते upa tawasa pete doni bintasa pete abo mangira dinasanto satu jupatawa aneka antara ya bimina สุขังพลังสิริอายุตวันโลจโภคังโวจจะยาสวาสตวาสาจอายุจาีวสีิวันตุเตตมิมงคลจะกวันทั้งแปดเทตะเสตีจงมาเต็นกำแพงแก้วท่นเจชามาป้องกันนอมล้มรอบรอบตัวอานาตา ทาจาเราเกเตราคันตุสุรกันตุยยสมิมงคลจักรวาทั้งแปดเทีประสิทธิจงมาเป็นกบังแก้วทะกเดชฉันมาป้องกันหอมล้อมรอบตัวอนันตาราชเสมานาเกเตสมันตาโ มีธรรมชาติปาริเกเตระกันตุสนักกันตุยมาสมิมมงคลจักวาลแบบทีศประสิทธิจุงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจียนชานมาป้องกันวนรอมรอบกอดตัวอนันตาราจะเสมานาเกเตสมันตา ิปะเกะปะโคตาชาระริกเตระกันตุสุระกันตุยมาสมิมมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประจิทธิศุงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันหอมร้อมรอบรอบตัวอนันตาราชเสมานาเกเตสมันตาตระตรโยชนะสันตสหสานิสัมปะชาระ บริเขตเตระกันตุโซระกันตุยันตุนิมิตตังอวมังคลรจโยฌามนาปุสกุณสสัสสนตัวปะปะฆโมตุสุปินังละกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมตุยันตุนิมิตตังอวมังคลรจโยฌามนาปุสกุณสสัสสนตัว rô tô suvitang akantam kamma nuva venavina sameto yanun vinitang amang karan joya mana po sakuna sasan topo ปยัตตาเจเนปัตตาโตกัปตาเจนิโตขะโอตุสัพเทวิปานิโนเอปะวัตตาอเมิสัมปตังบุญญาสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพสัมปติสุขิยาทานังทัธานตุสาทายสิรงอากันตุสัพตาปวนาปิรตาหุตุกาจัมตุเทวตาคตาสิพุทธาภะนะปัตตาปเทกา นันตยังพลังอรหังมนันจเตจีนารังคังพันธามิสะบาโสวัตุตสัพมังคารังราคันตุสัมปเทวตาสัมพะพุทธาตุปาเวนัสธาตุเทปะวันตุเทปะวันตุสัมปังคารังราคันตุสัมตเทวตาสัม มานุปาเวนะสัทาสุทีปวันตุเตปวันตุสะปะมังคะลังราคันตุสังะเทวตาสังภสังปานุอาเวนะสะทาสุทีปวันตุเตครับทีนี้เราก็จะถวายพระทหารพระคุณเจ้าอาหาร,รนี้ไหมลูกมีค่ะอ่ะทังพาพระพุทด้วยแล้วก็จัด

เีเราจะาดไว้ก่อนเออ้ไก่อนเราจะถวายพร้อมกันหมดลูกถวายพร้อมกันหมดทั้งอาหารทั้งอะไรเลยเราไปตั้งอันนี้ก็ไปตั้งนะคุณเจ้าแต่ละรูปเลยถวายพร้อมกันอันนี้ถวาย เออวก่อนครับเราจะเก่าครับสวาทุกอย่างตัวอย่างครับเขาาอครับาอมาทอพาก่อนทันพกปุดเนน่อพาาบตรเหาขยทาพุดก่อนได้แต่ครพก เปลี่ยนท่พพุทธพานะคม่ปนคพคุณเป็นจัดพุทธกานะครับพาพพุทธพาพุทธอแต่าพัุทธเป็นหนึ่งตาบอกเจะัดให้กันในข้างนอก็จะจัดให้ราวันพาพพุทธเป็นหนึ่งพาหนึ่งตาแล้วก็วนที่เขาบอกเขาจัดให้เราขาบอกว่าจัดน้องบอกว่าสองท้าไยกมาเลยค่ะ เอาเอาคือสองข้าครับสองข้าวสองข้าวโอเคเอาใส่ครับให้ให้เราแม่โตไม่โตไปแล้วลูกจ๋าไปตั้งข้างหน้าพระคุณเจ้าแต่ละรูปแต่ละรูปไปมขอกับเด้อลูกสาวผู้ใดลูกสาวผู้ใดมาเบิ่งเอ้อ ลูกสาวใครมาดูนะคะเียบเก็บเก็บแต่ละซองเียบละซองเลยครับเอาเอาตองไว้ข้างบนกกครับเอาเอาเอาอเนื้อเน้อลูกสาวคนไหนเนื้อเบิกเอาเน้อขอขอขออาหารจัดหนึ่งไพนะครับผม ขออาหารสักหนึ่งาของอกของอกกินเนี่ออะไาเพื่อจะเล่นดเรื่องเด้ช่วยเนาะถ้าขออาหารหนึ่งาคือเราจเราจะมาทเก่าขั้นสวายก่อนครับงตัวเพามาสวายจากหนึ่งาก่อนมาเก่าขั้นสวายก่อน อ๋อก็ลอนอกอ๋อเพราะว่าเป็น <of> kommt, ย oy, <recurs. S 2> ังบทเพงนั่นขึนข้นนั่นกระเชนกรเช้นชันแองเาเปคารเดอาวเราจะกาวข้ามรไว้วยมันตอนแรกจับปนมือขึ้นตั้งนโมฐามจบพร้อมกันก่อน นะโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะออาจากระพุทธคุติเนี่ยว่าตาม อิมังสูปะพยัญชนะสัมปันนางสาลีนังโอทนางอุทักังวะรังพุทธสาพุเทมะยกแห่พระจารย์ เครื่องสังกฐานครับเข้าไปจัดสังฆทานด้วยเลยจัดสังฆทานเลยไปได้ทัพจับสังฆทานทุกคนเลยครับไปคุณแม่ก็ไปครบละคุณแมยังเออบเลยว่าเป็นยังเออรับจัดทั้งกันเลยว่าเป็นยังครับก็เป็นยังไงกันทั้งกันเลยอยู่เย็นเป็นโศกนะครับ พร้อมแล้วว่าตามอิมานีมาจังพันเตพัตตานีจะตุปัจจะยะทีนี้กับปียพันตานีสัปปริวรานี พิโุสังคัสสะพิโุสังคัสสะโอโนชยามะโอโนชยามะสาธุโนพันเตสาธุโนพันเตพิโุสังโฆพิโุสังโฆอิมานีพัฒนานีพัฒนานีจัตโตปัจนีจตโปัจญยะทีนีกัปปิยะพีกัปปิยพันดานี สับปฏิคันหาตัอัมหากังที่ครัตตังอิตายะสุขายะก้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญต้าพระเจ้าทั้งหลายขอ,อน้อมถวายทักตาหารพร้อมทั้งจัตุปัจจัยและเครื่องทตยธรรม และบริบาลทั้งหลายเหล่านี้น้อมตวายแด่พระสงฆ์อขอให้พระสงฆ์จงรับท่านรับแล้วขอให้เป็นประโยชน์และความสุข,คว,สขความเจริญรรแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายตลอดการละนานเธอตลอดการละนาน ตอนุโมตามิเอาจากประเทศครับจะมี้ประเทศทุกอย่างเลยประเทศทุกอย่างพระคุณเจ้าเลยครับผมเอาทีนี้เอามีน้ำมากรวดเลยครับเตรียมเตรียมกวดน้ำพระพรน้ำพระพรไม่มีแก้วน้ำหอยขนมมีอะไรช่วยน้อยเลยแก้วอะไรมีค่ะครับเออมาแล้วแก้ว อเขาาเล่นน่หน่อยเอาได้กับแท้ล่นนนหน่อยเขาจะลิ่นหลายันงถิมีสองช่วงกนขวดน้อันนี้ก็เจเสี่มาามงนที่ได้ำพว่าปูปีปรูปีสวาเพเราทั้งหลายจะโยม่จะเป็น พระสงฆ์ของพระเจ้าเมื่อจะเป็นอุบาสกอุบาสิกาเดชะพุทธเราเป็นผู้มีบุญเราเป็นสวรรค์ชั้นหนึ่งผู้อย right. pues, hmm ู One, ่ได hmm. ้อยู่ในภูมิประเทศอันสมควรเมื่อเรามีพระพุทธเจตนานาสองเรามีพระมหากษัตริย์สามเรามีพุทธมหากะบิบ้านเป็นเมืองสี่เราลงมื้นผ่านตัวเพลงได้พระเนินสางที่ดี เราสื em, idas, so ves, night, ่ทรยอายุรุ่นสูรุ for ่นท่าโยมไม่ทำมันม like ีพาะเพราะได้คุณปู่มันย่าที่ดีสืบสายเลือดที่ดีให้ฐานใเรานาหรรย่าทีนนที่สอเราเป็นผู้สังเกตเราได้เห็นได้มีโอกาสทำแบบนี้เราได้เจอแ้ก็ิดได้เจา ยังได้บุญนะนนี้เรายังได้มาทำบุญกับพระสงฆ์ก็ยังไดง้ทำบุญกับพระพระุณเจ้าอีกแต่ก็ยิ่งเป็นบุญยิ่งเป็นสงฆ์ของเราในธมาภาพก็ของมุณจราดีคุณแม่คุณพ่อ่ยังให้พาย,ยัางรักษาหีบคลองรักษาประเพีัฒนธรรมยัมมมมมมงรักษาทำทำทำาเนที่ดี เมืม่อยังงี้แต่มสักครั้งขึ้นบ้านก็พาพระคุณเจ้าพระสงค์องค์พระเจ้าจเรามามาเหยียบบ้านด้วยมาอย่างบ้านก็มาสร้างความสมัครีดด้วยมันเยียยมได้หลายอย่างหนึ่งอย่างแรกคือได้ทางทานใจจากพระทางกายทั้งใจถ้าไม่มีถ้าไม่มีใจถ้าไม่มีใจเลยธรรมาจาตะมันก็ไม่เกิดขึ้น แน,น่สัตพาเกี่ยวกับนักความนักจับนักแยกยากตลอดสามสี่ท่าง,างให้พาถ้าไม่มีถ้าไม่มีแบบนี้ญากตรงไหนก็ไม่ได้มาร่วมในมนรณาคารว่า,าสาธุเราเคาเรียกว่ามาขอยินดีกับเรา,า,าเด้วยดีเจครับอาจารย์ทำดีเจกับมีนั่งดีเจกับลูกกรมราชที่วันหนึ่งสักครั้งนี้เป็นสุขพ่อท้งเด็กในชีวิตกว่าครั้งหนึ่งนะของลูกที่ต้องทําให้แม่ภูมิใจใน,นลูก ให้เมียคงนี้ลูกคุมหให้ได้ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรตัตามต้องต้องสู้ให้มาถึง,ถงวันนี้เคยจะมาถึงปีนนี้ได้ถ้ามองย้อนหลังก็มันไม่ธรรมดาการเส้นไม่รู้ว่ากี่โคง้งนั่งไม่รู้